โอ้ยโมซูซะสามตัวนี้นะ ฮันแหลน โอ้ย ทั้งวันเลย มันไม่ได้อยู่นิ่งกันเลยดูนะ ไอ้แผ่นรองซับแม่ปูไว้ในกรง มันก็ไปดึงไปลากออกมา โอ้ยแม่เจ้า อะไรที่มันซนปานนี้ เฮ้เฮ้จอยจอยจอย จอยเออ มึงยี่ท่าหม้อเขาหลับฟากมาไหมหรือว่ามึงไปฟากไป เอาแล้วเอาแล้วจอย เออมึงเทไหมนั้น มึงเทไหม ดูมันดูมันดูมันอืมอืมไปแล้ว <laughs> โอ้ย เอาไปจนกับปีกันต่อเดียว มาแล้วมาด้านหน้าบ้านมา มา ดูมันตา